จากฟุตบอลไปดูกอล์ฟเมเจอร์หญิงกันบ้างนะครับกอล์ฟเมเจอร์หญิงรายการที่สี่น่าเสียดายสำหรับนักกอล์ฟไทย
ค่ะ ค่ะ
อาฒยา ฐิติกุลนี่แพ้ในช่วงเพลย์ออฟนะครับ
อืม ค่ะ
นี่เป็นรายการเอวิยองแชมเปี้ยนชิพชิงเงินรางวัลประมาณสองร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาท
ค่ะ ก็จบรอบสุดท้ายนะคะ โปรจีนอาฒยา ฐิติกุลของเราเนี่ยคือเป็นผู้นำเดี่ยวมาตลอดนะคะ แต่ว่าทางด้านของเกรซคิมโปรจากออสเตรเลียเนี่ยมาทำเบอร์ดี้ได้ในหลุมสุดท้ายก็เลยทำให้สกอร์เนี่ยมาอยู่ที่ สิบสี่ อันเดอร์พาร์เท่ากันเลยต้องไปตัดสินกันในช่วงเพลย์ออฟ
อืม
แล้วก็ทางเป็นคิมเนี่ยที่โอ้ในรอบเพลย์ออฟนี่ทำมาได้ดีเหลือเกิน ขนาดตีตกน้ำไปในช็อตที่สองแต่ว่ายังมาเก็บเบอร์ดี้ได้นะคะเสมอกันในเพลย์ออฟแรกนะคะ
ครับ
ก็ต้องมาตัดสินกันในเพลย์ออฟหลุมที่สองนะคะ แล้วก็เป็นเกรซค่ะที่พัตต์อีเกิลได้
อืม
เธอก็เลยคว้าแชมป์ไปนะคะ นี่เป็นแชมป์เมเจอร์ครั้งแรกของเจ้าตัวนะคะ มาดีในวันสุดท้ายเหลือเกิน คว้าเงินรางวัลไป สี่สิบ ล้านบาทนะคะ ส่วนโปรจีนน่าเสียดายมากๆ
เนาะ
คือเราทำผลงานส่วนตัวของเธอได้ดีแล้วนะคะ แต่ว่าไปเจอไปแพ้อีเกิลเข้า
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนะคะอืม
ใกล้แล้ว พยายามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สำเร็จนะครับเพราะตอนนี้
ก็คว้ารองแชมป์ไป
ใช่นะครับผลงานของนักกอล์ฟไทยคนอื่นๆนะครับเอริยาจุธานุการอันดับเจ็ดได้อันดับเจ็ดไปสกอร์สิบเอ็ดอันเดอร์พาร์ธิดาภาสุวรรณปุระได้อันดับที่สามสิบเอ็ดสกอร์สี่อันเดอร์พาร์ประพังกรพวัฒนกิจและก็ชเนตตีวรรณแสนได้อันดับที่สี่สิบสามร่วมสกอร์หนึ่งอันเดอร์พาร์
ค่ะ
ปาจารีอนันต์นฤการสกอร์อีเวนพาร์นะครับได้อันดับที่สี่สิบเก้าไป
ค่ะ